สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับแพรอย่างเช่นเคยนะคะ และตอนนี้แพรอยู่ที่ BMW เยอรมันออโต้สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ และตอนนี้นะคะแพรก็อยู่กับคันนี้เลยค่ะ เป็นพรีเมียมนะคะที่แบบว่า Luxury สุดๆ วันนี้นะคะใครที่อยากจะหารถผู้บริหารนะคะไมล์น้อย และก็มีรถที่แบบว่าถูกใจคุณ พร้อมกับเรื่องของการตกแต่งต่างๆนะคะ และก็เรื่องความครบแบบว่าฟังก์ชันแน่นๆ ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะกับ 7 Series ค่ะ กับ BMW นะคะ 750e นั่นเองกับ BMW Premium Selection นะคะ ที่อยู่ที่นี่แล้วกับเยอรมันออโต้สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ ซึ่งเชื่อได้ว่านะคะหลาย ๆ ท่านบอกว่า ว้าว รถคันนี้เพิ่งออกมาเลย ทุกอย่างดูสวยแบบไร้ที่ติมาก ๆ ราคาเป็นยังไง และวันนี้ฟังก์ชันจะเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้แพรอยู่กับ BMW Product Genius แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอก BMW Genius นะครับผมครับวันนี้รถที่เห็นอยู่นะครับก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเรือธงของ BMW เลยนะครับผมนั่นคือ 7 Series นะครับผมก็คือมาในรหัสเนี่ยครับ 50e xDrive M Sport นะครับผมซึ่งรถคันนี้ก็คือเป็นรถที่มีระบบ Plug-in Hybrid เข้ามาด้วยนะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าได้นะครับด้วยแบตที่ให้มานะครับ 22 กิโลวัตต์นะครับก็จะสามารถวิ่งเนี่ยครับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับได้ 85 กิโลเมตรด้วยมาตรฐาน NEDC เลยนะครับผมอันนี้ส่วนฟังก์ชันนะครับผมจะเริ่มให้จากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับที่ขาดไม่ได้นะครับจะเห็นเป็นตัว kidney grille นะครับขนาดใหญ่โตเหมาะสมกับรถที่เป็นเรือธงของ BMW นะครับและที่พิเศษขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟล้อมรอบนะครับผมที่เป็น Iconic Glow นะครับก็จะมีเส้นไฟล้อมรอบนะครับและสิ่งที่
ค่ะ ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่กระจังหน้าครับซึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่ของตัว 7 Series นะครับผมแล้วก็สิ่งที่เป็น
ค่ะ
เอกลักษณ์สุดๆของตัว 7 Series นะครับเพื่อตอบรับกับการเป็น Luxury Car ของ BMW นะครับไฟหน้าที่ให้มานะครับผมก็จะมีเส้นแถบด้านบนแล้วก็ไฟหลักจะอยู่ด้านล่างนะครับแต่พิเศษที่แถบด้านบนเนี่ยก็จะถูกทำด้วยคริสตัลนะครับผมตรงนี้เวลาเราเปิดไฟ
ค่ะ
welcome light นะครับก็จะกระพริบระยิบระยับเหมือนคริสตัลนะครับผมตัวนี้ก็ให้ความ Luxury กับคันนี้ได้มากเลยครับผม ในส่วนของตัวไฟหลักนะครับก็จะถูกรมดำนะครับเพื่อให้เข้ากับชุดแต่งของตัวเขาเองนะครับที่เป็น M Sport จะถูกตกแต่งด้วย Black High Gloss นะครับตัวไฟหลักเนี่ยก็จะดูกลมกลืนไปกับกันชนหน้านะครับผมตรงนี้ส่วนตัวล้อที่ให้มานะครับเป็นแบบ M Aerodynamic นะครับขนาด 20 นิ้วนะครับซึ่งล้อชุดนี้ครับที่เป็น M Aerodynamic เนี่ยก็จะดูแบบว่าไม่ได้โปร่งมากนะครับผมเพื่อมีในส่วนของตัว Aerodynamic นะครับเพื่อช่วยให้ระยะทางของตัวไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้น แล้วก็สามารถประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผมตรงนี้แล้วก็ช่วงล่างที่ให้มาครับแน่นอนเป็น 7 Series จะได้ช่วงล่างที่เป็น Adaptive Air Suspension นะครับผมตัวนี้ก็ให้ความนุ่มนวลแน่นอนครับถ้าขึ้นชื่อว่าเป็น Air Suspension แล้วก็สามารถปรับนะครับให้เขาเนี่ยครับยึดเกาะถนนได้มากขึ้นในย่านความเร็วสูงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฮไลท์สำคัญนะครับซึ่งมีมาครั้งแรกใน BMW นะครับก็เป็นในส่วนของตัว Auto Door นะครับผมเราสามารถนะครับเปิดปิดประตูนะครับได้เพียงแค่นิ้วเดียวโดยที่เราไม่ต้องใช้แรงดึงประตูออกมานะครับผมหรือว่าคนขับรถเนี่ยสามารถเปิดให้ผู้บริหารด้านหลังเนี่ยลงจากรถหรือว่าเปิดรับผู้บริหารขึ้นรถได้นะครับด้วยความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวภายในนะครับที่ให้มาเนี่ยครับที่เป็นไฮไลท์จริงๆเลยเนี่ยจะอยู่ของเป็นทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว BMW Theater Mode นะครับซึ่งให้จอขนาดใหญ่โตมาในด้านหลังเลยนะครับก็สามารถดูเรื่องของตัว online entertainment ได้ทั้งหมดอย่างเช่นตัว YouTube หรือว่าตัว Netflix นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ที่นั่งด้านหลังนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Exclusive Lounge นะครับเพิ่มสามารถปรับเอนนอนนะครับให้กับผู้บริหารทางด้านหลังได้ด้วย หรือถ้าผู้บริหารอยากขับเองเนี่ยครับก็สามารถนั่งมาขับได้นะครับผมก็เป็นรถ BMW นะครับที่ผู้บริหารขับเองได้เยอะสุดนะครับหน้าจอที่ให้มานะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว OS 8.5 นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ตัว interior ข้างในนะครับก็จะมีในส่วนของ Interaction Bar นะครับก็จะสามารถแสดงเรื่องของ สัญลักษณ์สีไฟต่างๆนะครับเช่นเรื่องของเกิดไฟฉุกเฉินแจ้งเตือนต่างๆเนี่ย Interaction Bar ตัวนี้ก็จะสามารถแสดงผลให้ได้ด้วยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องของตัว ออปชันคร่าวๆครับถ้าพูด ทั้งหมดเนี่ยครับคลิปนี้จะอยู่ประมาณ 3 วันครับกว่าจะพูดหมดครับผม
โอ้โหเพราะว่าเยอะมากนะคะแต่จากฟังที่
ใช่เพราะ
option ที่เมื่อกี้เนี่ยพี่ Product Genius ของเรานะคะ คุณเอกได้แนะนำมาต้องบอกว่าราคานี้จริงๆเหรอคะพี่เอกคะ
จริงๆราคานี้เลยครับผมแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวมีคันนี้คันเดียวเท่านั้นด้วยครับ
ว้าว เพราะฉะนั้นนะคะเกิดใครนะคะอยากจะได้ Luxury Car แบบนี้นะคะกับ 7 Series เป็น 750e นะคะ
เป็น 750e
ราคาพิเศษค่ะอยู่ที่ 5 ล้านนะคะ 690,000 บาทค่ะ ยังมีฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ พร้อมกับบัตรเติมน้ำมันอีก 20,000 บาท ท่านที่สนใจนะคะ ไม่ต้องรอช้าค่ะ สามารถที่จะรีบนะคะ แล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ หาที่ปรึกษาการขายของเราเพื่อจะรับคันนี้กลับบ้านนะคะกับ 7 Series 750e ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอกด้วยนะคะ Product Genius ของเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้คำแนะนำและก็อธิบายฟังก์ชัน ต้องบอกว่านี่คือฟังก์ชันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่อยากจะมาสัมผัสมาที่นี่ได้เลยค่ะกับ BMW เยอรมันออโต้สาขาแจ้งวัฒนะนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ กันก่อนได้ว่าเดินทางมาแบบไหน หรือว่าเกิดใครสะดวกเข้ามาวันไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ แต่ราคานี้คันนี้เท่านั้นช้าหมดไม่รู้นะคะ กับราคาพิเศษค่ะ 5,690,000 บาทท่านที่สนใจเรียนเชิญได้เลยนะคะ ในคลิปหน้าจะมีอะไรพิเศษต้องมาติดตามนะคะ วันนี้แพรและก็คุณเอกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ